หลังจากที่นายทักษิณชินวัตรเดินทางออกจากบ้านจันทร์ส่องหล้านะคะย่านบางพลัดก็เดินทางมาที่สำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกจากนั้นนายปรีชาสุดสงวนอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาพร้อมด้วยนายประยุทธ์เพชรคุณในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงถึงความคืบหน้าคดีที่นายทักษิณถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นายประยุทธ์ค่ะได้ชี้แจงถึงลำดับขั้นตอนการดำเนินคดีก็เริ่มตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเวลา 8:30 น.พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.ซึ่งได้รับมอบหมายจากอัยการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบในการสอบสวนคดีนำตัวนายทักษิณผู้ต้องหาส่งให้กับพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาโดยมีนายปรีชาสุดสงวนอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาและนายวิพุทธบุญประสาทอัยการพิเศษฝ่ายสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 8 เป็นผู้รับตัวจากพนักงานสอบสวน สำหรับคดีนี้ค่ะเมื่อตอนที่อัยการแจ้งข้อหากับนายทักษิณนะคะปรากฏว่าตอนนั้นนายทักษิณร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดผ่านพนักงานสอบสวนในขณะที่มีการเข้าแจ้งข้อกล่าวหาเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดนายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดได้พิจารณาหนังสือร้องขอความเป็นธรรมของนายทักษิณแล้วเห็นว่าคดีมีประเด็นให้สอบสวนเพิ่มเติมตามหนังสือที่ร้องขอความเป็นธรรม อัยการสูงสุดจึงมีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติม ส่วนกรณีที่เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์นายทักษิณได้รับการพักการลงโทษพนักงานสอบสวนปอท.ก็ได้รับตัวนายทักษิณตามหนังสืออายัดตัวและได้ปล่อยตัวชั่วคราวในวันเดียวกันก่อนที่จะนำตัวนายทักษิณมาส่งให้กับพนักงานอัยการในวันนี้ ซึ่งเนื่องจากการสอบสวนยังไม่สิ้นกระแสความเหตุจากอัยการสูงสุดที่มีคำสั่งสอบสวนเพิ่มเติม ดังนั้นอัยการสูงสุดจึงยังไม่สามารถลงความเห็นและมีคำสั่งทางคดีได้ในขณะนี้จึงได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายทักษิณโดยมีหลักประกันและนัดให้มาพบพนักงานอัยการอีกทีหนึ่งคือในวันที่ 10 เมษายนนี้นัดหมายกัน 9 โมงเช้านะคะสำหรับวันที่ 10 เมษายนที่สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 8 สำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ นายปรีชาอธิบดีอัยการก็ยังเล่าถึงบรรยากาศในขณะที่รับตัวทักษิณในวันนี้ด้วยนะคะโดยระบุว่าหลังจากที่ตำรวจนำตัวของคุณทักษิณมาส่ง คุณปรีชาก็ได้มีการพูดคุยกับนายทักษิณซึ่งจากสภาพที่มองก็เห็นว่าคุณทักษิณมีอาการป่วยขั้นวิกฤตในวันนี้คุณทักษิณนั่งวีลแชร์มาเดินไม่ไหว และจากการที่ได้พูดคุยกันค่ะก็ดูเหมือนว่าคุณทักษิณจะพูดไม่ค่อยมีเสียงดูท่าทางมีอาการป่วยหนักและมีการสวมที่ดามคอมาด้วยค่ะในวันนี้